My heart rages around like an ocean in my head because there are so many things that I left unsaid. I can almost feel you walking in the distance, but I know.
ขอสวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 15 เวียงเก่าแสนภูวิทยาประสาททุกคนนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยมาพบกับครูในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ซึ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นการเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 ใน EP ที่ 3 ซึ่งใน EP นี้นะครับจะเป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของนโยบายการเงินนะครับนักเรียนหลายๆคนอาจจะพอจะทราบแล้วบ้างนะครับ ว่านโยบายทางการเงินเนี่ยนะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีหลักๆเลยก็คือจะมีอยู่2ลักษณะใช่ไหมครับ มีแบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือนโยบายในลักษณะของเป็นแบบเข้มงวด ใช่ไหมแบบเข้มงวดนะครับ แล้วก็แบบผ่อนคลายนั่นเองนะครับ จะมีแบบเข้มงวดแล้วก็แบบผ่อนคลายเนาะซึ่งนี่จะเป็นบทที่ 3 ที่เราจะมาเรียนรู้กันในวันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นเนื้อหาคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเจาะลึกกันในเนื้อหาแต่ละสไลด์กันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ครูอยากให้นักเรียนได้ทำความเข้าใจในเรื่องของนโยบายการเงินกันก่อนนะครับ นโยบายการเงินหมายถึงอะไรเอ่ยนะครับ นโยบายการเงินเนี่ยนะครับก็คือการที่เขาเรียกว่าเป็นนโยบายที่ธนาคารกลางนะครับ ใช้เพื่อนะครับดูแลปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจให้อยู่ในระดับที่มีความเหมาะสมเนาะเพื่อให้ ประชาชนนะครับได้มีงานทำมีรายได้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้น ซึ่งนะครับหากพูดง่ายๆก็คือครับการดำเนินนโยบายแบบการเงินเนี่ยครับก็คือมุ่งเน้นในเรื่องให้ความสำคัญของเศรษฐกิจในประเทศให้เกิดการขยายตัวมากยิ่งขึ้น หรือแม้กระทั่งการเขาเรียกว่าการดำรงชีวิตของประชาชนนะให้ประชาชนเนี่ยนะครับได้มีการอยู่ดีกินดีนั่นเองโอเคนะครับ ต่อมานะครับ ในเรื่องของประเภทและนโยบายทางการเงิน ก็อย่างที่ครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้เนาะว่านโยบายการเงินแบ่งออกเป็นทั้งหมด2ประเภทด้วยกัน ประเภทที่1ก็คือนโยบายแบบเข้มงวด นะครับ นโยบายที่2นั่นก็คือเป็นนโยบายในลักษณะของการผ่อนคลายนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเจาะในทีละนโยบายในทีละประเด็นกันเลยนะครับซึ่งเริ่มแรกนั่นก็คือนโยบายการเงินแบบเข้มงวด นะ นักเรียนลองคิดตามนะครับว่าในความคิดของนักเรียนนะยังไม่ดูในตรงเนื้อหานะครับลองคิดดูว่าในความคิดนักเรียนนักเรียนทราบหรือไม่ว่านโยบายการเงินแบบเข้มงวดนี้หมายถึงอะไร นะลองคิดตามนะครับลองคิดตาม ซึ่งเดี๋ยวครูจะมาอธิบายให้นักเรียนเข้าใจเลยนะครับ นักเรียนลองคิดดูนะครับว่านโยบายการเงินเนี่ยนะครับมันส่งผลอะไรบ้างกับการดำรงชีวิตของเราหรือเปล่าเนาะนะครับเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยนะครับนโยบายการเงินแบบเข้มงวดเนี่ยถือได้ว่าเป็นนโยบายที่ มีผลนะทำให้ปริมาณเงินในระบบเศรษฐกิจของเราเนี่ยลดลง ยังไงเอ่ยนะครับ นโยบายการเงินแบบเข้มงวดนี้มักจะใช้ในกรณีที่ระบบเศรษฐกิจ นะครับของประเทศชาติของเราเนี่ยเกิดปัญหา นะไม่ว่าจะเป็นปัญหาสภาวะราคาสินค้าที่สูงขึ้นนะครับปัญหาภาวะเงินเฟ้อ ประชาชนมีการจับจ่ายใช้สอยนะครับที่เขาเรียกว่ามีความต้องการบริโภคสินค้าและบริการต่างๆมากกว่าจำนวน ที่ระบบเศรษฐกิจสามารถผลิตได้นะครับปัจจัยเหล่านี้มันจึงนำมาสู่ การเกิดปัญหาดุลการค้าหรือว่าดุลการชำระเงินที่ขาดดุล เข้าใจไหมเอ่ยนะครับซึ่งนโยบายนี้เนี่ยนะครับหากมีการนำมาใช้ในเขาเรียกว่าในระบบเศรษฐกิจนะครับจะส่งผลทำให้เกิดการเขาเรียกว่าเป็นการช่วยลดนะครับช่วยลดความร้อนแรงในเรื่องของระบบเศรษฐกิจได้บ้างนะก็คือจะสามารถช่วยในการพยุงนะพยุงภาวะเศรษฐกิจนะที่เกิดภาวะเงินเฟ้อราคาสินค้าสูงอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยครับให้ลดลงได้นั่นเองนะครับโดยการเขาเรียกว่าโดยการ ทำให้ปริมาณเงินเนี่ยมันลดลงนั่นเองนะครับโอเคเนาะเข้าใจกันนะครับเข้าใจนะ เดี๋ยวครูจะไปต่อเลยนะครับโอเคนะ ต่อมานะครับนักเรียนนโยบายประเภทที่2นั่นก็คือเกี่ยวกับนโยบายแบบผ่อนคลายนะครับนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายนี้หมายถึงอะไรนะครับมันหมายถึงนโยบายที่นะครับมีผลทำให้ปริมาณเงิน เพิ่มสูงขึ้น เห็นไหมจะแตกต่างจากนโยบายการเงินแบบอะไรเอ่ยแบบเข้มงวดเนาะเพราะว่านโยบายแบบเข้มงวดเนี่ยฮะจะทำให้ปริมาณเงินมันลดลง ใช่ไหมครับ นะหากเป็นแบบเข้มงวดนะ นะครับซึ่งมักจะใช้ในกรณีที่เกิดภาวะเศรษฐกิจซบเซาอย่างในช่วงนี้นะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่เรียกได้ว่าเป็นข้าวยากหมากแพงนะครับ จะใช้ในช่วงนี้แหละนะครับช่วงที่เศรษฐกิจมีการซบเซานะครับหรือเกิดปัญหาภาวะเงินฝืด ก็คือเงินมีน้อยนะครับ ไม่สามารถที่จะ มีเพียงพอในการจับจ่ายใช้สอยนะครับซื้อสินค้าบริการต่างๆได้นะครับนอกจากนี้นะครับเขาเรียกว่าเป็นลักษณะของการนะครับใช้จ่ายของประชาชนการลงทุนอะไรต่างๆเนี่ยมันมีน้อย ก็คืออย่างที่ครูได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้นะครับ จะใช้ในช่วงที่เกิดปัญหานะครับการผลิตตกต่ำกว่ากำลังการผลิตนะแล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ ในช่วงที่เกิดภาวะการว่างงานนะ พูดให้เข้าใจง่ายนักเรียนก็คือใช้ในช่วงนี้แหละนะช่วงที่เหตุการณ์บ้านเมืองของเราเนี่ย ตกอยู่ในสภาวะนะครับหรือว่าสถานการณ์ที่เกิดความเดือดร้อนนะครับกระทบแม้กระทั่งสภาวะเศรษฐกิจการดำรงชีวิตของประชาชนทุกๆอย่างนะครับก็คือจำไว้ว่า เมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับต่างๆขึ้นมาซึ่งมันอาจจะเป็นไม่ว่าจะเป็นสภาวะทางการเงินนะครับเกี่ยวกับเศรษฐกิจทั่วโลกหรือว่าเกี่ยวกับโรคระบาดต่างๆนะก็คือจำง่ายๆนะถ้าออกสอบก็คือ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 นะช่วงโควิด -19 ใช้นโยบายแบบผ่อนคลายเนื่องจากว่าหากเกิดภาวะเงินฝืดเศรษฐกิจซบเซาครับเกิดภาวะการว่างงานนะก็จะจำเป็นจำหนึ่งอันนะครับจำเพียงแค่นโยบายเดียวก็คือนโยบายผ่อนคลายเนาะนโยบายผ่อนคลายใช้เพิ่มนะใช้เขาเรียกว่าใช้ในเศรษฐกิจซบเซานะดังนั้นเนี่ยนะครับภาวะนโยบายเศรษฐกิจแบบเข้มงวดเนี่ยก็จะใช้ในเศรษฐกิจที่เขาเรียกว่ามันมีการพัฒนาหรือว่ามีเศรษฐกิจที่เจริญรุ่งเรืองขึ้นนะจากนะครับผ่อนคลายใช้ในเกิดภาวะเงินฝืดนะ เข้มงวดก็จะใช้ในภาวะเงินเฟ้อนั่นเองนะครับก็จะ ครูก็อยากให้เรียนจำอย่างใดอย่างหนึ่งเนาะเพื่อที่จะไม่สับสนนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นหลักการจำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งในการนำไปใช้นำไปตอบเขาเรียกว่าตอบคำถามในข้อสอบนั่นเองนะครับโอเคเนาะ ต่อมานะครับนักเรียน เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของเครื่องมือนะของนโยบายการเงินซึ่งครูได้มีการแยกนโยบายธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยเขาได้กำหนดนะเครื่องมือของนโยบายการเงินไว้อยู่ทั้งหมดจำแนกออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะครับประเภทแรกก็ได้แก่การดำรงนะสินทรัพย์สภาพคล่อง 2 ก็จะเป็นการดำเนินการผ่านตลาดการเงินและ3ก็จะเป็นในเรื่องของ หน้าต่างตั้งรับนั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันในเรื่องของเขาเรียกว่าประเภทที่1กันก่อนเนาะ ประเภทที่1นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการดำรงสินทรัพย์สภาพคล่อง ก็จะได้แก่พวกเงินสดที่เขาเรียกว่า เงินสดในมือของธนาคารพาณิชย์ต่างๆนะก็คือธนาคารพวกกรุงไทยไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงเทพต่างๆเหล่านี้เนี่ยเป็นต้นนะครับแล้วก็ในเรื่องของกระแสนะเงินฝากกระแสรายวันที่ธนาคารแห่งประเทศไทย และหลักทรัพย์ที่ปราศจากการผูกพันนะภาระผูกพันนั่นเองนะครับก็ตัวอย่างเช่นนะมีการกำหนดให้ธนาคารพาณิชย์ต้องมีการดำรงเงินสดนะครับ ตามเขาเรียกว่าสำรองตามกฎหมายนะครับหากธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดในอัตราที่สูงเกินไปเนี่ยมันก็จะส่งผลทำให้ธนาคารมีเงินสำรองส่วนเกินที่จะไปปล่อยกู้ให้กับภาคเอกชนต่างๆหรือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหน่วยงานที่อยากจะใช้เงินกู้เหล่านี้เนี่ยได้น้อยลงนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็น เครื่องมือ อีกหนึ่งอย่างนะครับที่สำคัญในการดำเนินนโยบายแบบการเงินนั่นเองนะครับ โอเคครูอาจจะพูดเร็วไปบ้างนะครับต้องขออภัยนักเรียนด้วยนะครับ ต่อมา นโยบายเครื่องมือที่2ที่ใช้ในนโยบายการเงินนะครับนั่นก็คือในเรื่องของการดำเนินการผ่านตลาดการเงิน ยังไงเอ่ยนะครับซึ่งการดำเนินงานผ่าน ตลาดการเงินเนี่ยมันหมายถึงการเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะรักษาเขาเรียกว่ารักษาอัตราดอกเบี้ยนะ รักษาอัตราดอกเบี้ยนโยบายและการดูแลสภาพคล่องในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งนะครับมันสามารถได้หลากหลายวิธีเลยแต่วันนี้ครูจะยกมาเพียงแค่4วิธีด้วยกันนะครับนักเรียน วิธีแรกก็คือ การทำธุรกรรมซื้อคืนพันธบัตรแบบทวิภาคี นะฮะยังไงเอ่ยนะมันก็จะเป็นลักษณะของเป็นการซื้อขายพันธบัตรเพื่อปรับสภาพนะครับปรับสภาพคล่องตัวนะครับแบบชั่วคราว นะ ปัจจัยที่2นะครับวิธีที่2ก็คือการ ซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลก็อาจจะเป็นในเรื่องของการนำเขาเรียกว่าพันธบัตรนะมาขายเพื่อให้ มีสภาพคล่องที่สูงขึ้นนะครับการหรือแม้กระทั่งการที่เขาเรียกว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการนำพันธบัตรออกมานะครับจะทำให้ระบบเศรษฐกิจมีสภาพคล่องเพิ่มมากยิ่งขึ้นเกิดการซื้อขายพันธบัตรต่างๆอาจจะเป็นลักษณะของการซื้อหรือการเช่านะครับก็คือจะมีผู้ที่สนใจพันธบัตร ต่างๆเนี่ยก็จะนำเงินของตัวเองนะครับมาซื้อเพื่อเขาเรียกว่าเป็นการเก็งกำไร นะ เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมแล้วรัฐบาลก็จะมีการประกาศซื้อพันธบัตรเหล่านั้นคืนหรือมีการนำพันธบัตรต่างๆนำออกมาขายอีกเหล่านี้เป็นต้นนะฮะก็ขึ้นอยู่กับว่า เขาเรียกว่าเป็นนโยบายการเงินการคลังนะครับนโยบายการเงินของแต่ละประเทศนะต้องดูที่สภาวะทางเศรษฐกิจ เป็นต้นนะครับโอเคนะ ต่อมา ในเรื่องในวิธีที่3ก็จะเป็นในเรื่องของการออกพันธบัตรธนาคารแห่งประเทศไทยนะนี่ก็คือ ก็อย่างที่ครูได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ก็จะเหมือนกับข้างบนเลยก็คือก็จะมีการเขาเรียกว่า มีการออกพันธบัตรนะมีการซื้อขายหลักทรัพย์รัฐบาลนะโดยทั่วไปแล้วก็จะมีผู้เข้ามาประมูลสินค้านะครับไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินต่างๆครับกองทุนเกี่ยวกับข้าราชการบำเหน็จบำนาญเนาะกองทุนสำรองเลี้ยงชีพนะครับเหล่านี้เป็นต้นนะซึ่งก็จะมีเขาเรียกว่า มีบัญชีเงินฝากนะที่อยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ ต่อมา นะ ต่อมาในด้านที่4ก็อย่างเช่นการซื้อขายเงินตราต่างประเทศ ซึ่งการซื้อขายเงินตราต่างประเทศเนี่ยถือได้ว่า เป็นสัญญาเนาะว่าเราเนี่ยจะซื้อขายสินค้าระหว่างกัน นะครับซึ่งเมื่อเกิดการอัตราแลกเปลี่ยนนะครับที่ตกลงกันไว้ในระดับราคา 1-1 แล้วนะครับก็จะ โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับมักจะไม่เกิน3เดือนก็จะมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนอัตราระหว่างประเทศร่วมกันนะครับก็จำไว้ว่านะฮะ ไม่เกิน3เดือนเนาะ ไม่เกิน นะไม่เกิน not เกิน3เดือนเลยนะครับตรงๆไปเลยนะไม่เกิน3เดือน โอเคนะครับเข้าใจเนาะ โอเคนะครับไปต่อเลย ต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของ เครื่องมือที่3นะครับนั่นก็คือเครื่องมือในเรื่องของหน้าต่างตั้งรับ หน้าต่างตั้งรับคืออะไรนะครับซึ่งนะครับหน้าต่างตั้งรับนี้นะครับสถาบันการเงินนะเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินที่เขาเรียกว่าขาดสภาพคล่องตัวนะครับสามารถที่จะเข้ามากู้ยืมได้ โดยจะมีพันธบัตรเป็นหลักประกันว่านะครับเราจะทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันนะหรือกรณีที่มีสภาพคล่องส่วนเกินนะครับก็จะเข้ามาลงทุนกับธนาคารแห่งประเทศไทย นะครับซึ่ง เขาเรียกว่า ลักษณะนี้นะครับก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าเป็นการนำเอาพันธบัตรนะที่เป็นหลักประกันนะครับมาใช้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวทางเศรษฐกิจนะมาเข้ามาลงทุน โดยจะมีการออกตราสารที่แสดงถึงในเรื่องของสิทธิ์นะครับในหนี้ดังกล่าวเป็นต้นนะครับ พูดง่ายๆก็คือจะมีการ เข้ามากู้ยืมเงินนะกู้ยืมเงินกู้ยืมพันธบัตรหลักประกันต่างๆนะแต่หากสมมุติว่า มันเกิดอยู่ในสภาวะที่สภาพคล่องส่วนเกินนะ ก็อาจจะมีบทบาทนะครับพวกหน่วยงานเขาเรียกว่าสถาบันการเงินต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามาลงทุนร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทย โอเคนะครับโอเคนะ ไปต่อนะครับ ต่อมานะครับนักเรียนเรามาดูกันในเรื่องของกลไกการส่งผ่านของนโยบายการเงินนะครับ ซึ่งการดำเนินนโยบายการเงินภายใต้กรอบภาวะเงินเฟ้อเนี่ยฮะก็นะครับจะส่งผลต่ออัตราดอกเบี้ยในตลาดนะและในที่สุดนะครับก็จะส่งผลต่อในเรื่องของปริมาณนะครับการผลิตและก็อัตราเงินเฟ้อผ่านระบบการเงินในช่องทางต่างๆซึ่งครูนะครับได้ยกช่องทางต่างๆมานะครับที่ช่องทางในใช้นะครับเป็นการใช้ในการส่งผ่านนโยบายทางการเงินนะได้แก่ 1. ช่องทางอัตราดอกเบี้ย นะครับ 2. ช่องทางสินเชื่อ 3. นะครับ ช่องทางราคาสินทรัพย์ 4. ช่องทางอัตราแลกเปลี่ยนและ 5 ก็คือช่องทางการคาดการณ์นั่นเองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของวิธีหรือว่าแนวทางการดำเนินนโยบายการเงินของประเทศไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่า นโยบาย นะครับการเงินของประเทศไทยเนี่ยการดำเนินงานนะฮะจะขึ้นอยู่กับธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนี้นะครับจะเข้ามาดำรงเขาเรียกว่า ดำรงไว้ซึ่งเสถียรภาพทางการเงินก็คือเข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาการพัฒนาเสถียรภาพทางการเงินของประเทศไทยนะครับเพื่อให้มีเสถียรภาพนะของระบบสถาบันทางการเงินและก็ระบบการชำระเงินมากยิ่งขึ้นเนาะซึ่งนะครับการดำเนินนโยบายดังกล่าวเนี่ยนะครับก็เริ่มขึ้นมานับตั้งแต่ในปีพ.ศ. 2540นะครับ ปี 2540 นะครับซึ่งในยุคนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เขาเรียกว่า ต้มยำกุ้ง เคยได้ยินไหมยังจำได้ใช่ไหมครับ ต้มยำกุ้งนะครับ เนาะหรือภาวะฟองสบู่แตกในยุคนั้นเนี่ยครับ จึงทำให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยเข้ามาดำเนินการนะครับเกี่ยวกับนโยบายทางการเงินของประเทศในยุคนั้นนะครับโดยประเทศไทยได้มีการใช้ระบบอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่นะครับก็คือจะมีเอาเงินบาทนะครับที่จะมีอัตราแลกเปลี่ยนมากำหนดไว้เป็น มาเทียบกับราคาสกุลเงินนะครับนั่นก็คือสกุลเงินของประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่าดอลลาร์สหรัฐนั่นเองนะครับ ซึ่งหากว่าอัตราแลกเปลี่ยนนะเป็นเขาเรียกว่าเป็นอย่างเป็นทางการเนี่ยต่างกับอัตราแลกเปลี่ยนตลาดนะก็จะมีการเขาเรียกว่ารักษาระดับอัตรา แลกเปลี่ยนเงินตราของประเทศเอาไว้ซึ่งอยู่ในความดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้เข้ามาดูแลในส่วนนี้โดยนะครับอาจจะใช้ในลักษณะของเขาเรียกว่าเป็นการซื้อนะครับการขายเงินดอลลาร์สหรัฐเพื่อเป็นการรักษาเสถียรภาพของอัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราระหว่างประเทศมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นนโยบายในช่วงปี 2540 นะครับที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เข้ามามีบทบาทในการดำเนินงานแก้ไขปัญหานโยบายทางการเงินของประเทศไทยในยุคนั้นจึงทำให้เป็นส่วนหนึ่งสำคัญเลยนะครับที่ทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศไทยเขาเรียกว่า ผ่านพ้นวิกฤตดังกล่าวเหล่านั้นได้นั่นก็คือวิกฤตเศรษฐกิจต้มยำกุ้งนั่นเองนะครับโอเคเนาะ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ EP นี้นะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นในเรื่องของกิจกรรมนี่ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับกิจกรรมสืบเสาะข่าววิเคราะห์สถาบันการเงินก็คือนะฮะประมาณว่าจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ร่วมกันสืบเสาะหาข่าวที่มันเกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินนะครับทั้ง รูปแบบต่างๆที่ครูได้อธิบายไปครับในต้นคลิปนะครับต้นวิดีโอครับนักเรียนก็สามารถที่จะย้อนไปศึกษาได้หรือนะครับให้ดีให้ง่ายนะครับนักเรียนก็ควรที่จะเปิดเขาเรียกว่าเปิดหนังสือตำราเรียนครับประกอบการทำกิจกรรมไปด้วยนะครับเพื่อให้เกิดความถูกต้องในการทำกิจกรรมแล้วก็นักเรียนก็จะได้คะแนนที่ ดีนะครับที่คะแนนเยอะๆนั่นเองเนาะ ต่อมาก็จะเป็นงานที่ครูจะมอบหมายให้กับนักเรียนทุกคนทำนะครับ ก็จริงๆแล้วงานลักษณะนี้เนี่ยนะครับครูจะแจ้งอีกทีว่ามันจะเป็นงานกลุ่ม งานคู่นะหรือว่าใบงานเดี่ยว นะครับแต่หลักๆก็คือครูจะมาพูดให้นักเรียนเข้าใจก่อนว่านี่จะเป็นใบงานที่ 4.1 นะครับก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการวิเคราะห์ข่าวนโยบายการเงินของประเทศซึ่งเดี๋ยวครูนะครับก็จะ ลงรายละเอียดอีกทีหนึ่งลงในกลุ่ม Facebook ของเรานะครับหรือว่าจะเป็น ช่องทางเขาเรียกว่าเป็น ช่องทางที่เราใช้ในการส่งงานไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LINE นะที่เราได้สร้างกลุ่มไว้แล้วนะครับแล้วก็จะเป็นกลุ่ม Facebook อาจจะมีการตามงานในเรื่องของ Classroom Google Classroom ต่างๆซึ่งครูนะครับก็จะสร้างและก็จะดำเนินการนะครับเพื่อ เป็นการ เอื้ออำนวยนะครับความสะดวกให้กับนักเรียนที่เรียนรู้ทางไกลหรือว่าเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์จากที่บ้านนะครับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับนักเรียนครับ ก็ขอนะครับรบกวนเวลานักเรียนเพียงเท่านี้นะครับนักเรียนก็อย่าลืมนะครับศึกษาคลิปวิดีโอต่อๆไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ทำใบงานทำกิจกรรมที่ครูมอบหมายนะครับเพื่อที่จะไม่กระทบต่อคะแนนของนักเรียนแต่ละคนนะครับสำหรับวันนี้นะครับครูก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับก็ขอสวัสดีครับ